สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบส.คุยข่าวรู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจรอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุขออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี ครับ สำหรับข่าวแรกวันนี้นะครับคุณผู้ชมกระทรวงสาธารณสุขชู Medical Hub นวดสปาสร้างเศรษฐกิจไทยด้วยสุขภาพในงานประชุมเอเปกด้านสาธารณสุข นายแพทย์ธเรศ กาญจนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าในการจัดการประชุมระดับสูงเอเปกว่าด้วยสาธารณสุขและเศรษฐกิจครั้งที่ สิบสอง และการประชุมคณะทำงานด้านสุขภาพของเอเปกครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ เอเปก Health Week ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพมหานคร ในส่วนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้จัดนิทรรศการภายใต้แนวคิด Thailand Global Healthcare Destination นำเสนอถึงการขับเคลื่อนสู่การเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพศักยภาพของอุตสาหกรรมการแพทย์เพื่อสร้างเศรษฐกิจไทยภายหลังการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่การให้บริการทางด้านการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงมีการมีชื่อเสียงและดึงดูดชาวต่างชาติและอุตสาหกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางด้านการแพทย์ได้แก่การดูแลรักษาสุขภาพบริการชั้นเลิศเช่นการนวดรักษาการนวดกดจุดสปาเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ครับยังมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลสุขภาพข้อเสนอแพ็กเกจสุขภาพพิเศษจากโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทยบทบาทของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านของประเทศไทยในการรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา และได้ส่งเสริมสนับสนุนการวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยและผลิตภัณฑ์โอท็อป สี่ถึงห้า ดาวณ ลานพลาซ่าคิงพาวเวอร์รางน้ำและเปิดช่องทางการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์สุขภาพออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์เมดิคอลฮับ ดอท เน็ต อีกด้วยครับ สำหรับข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมกระทรวงสาธารณสุขเสริมศักยภาพอสมหมอคนที่หนึ่งที่พึ่งชุมชนคนรักสุขภาพ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ จังหวัดระยอง ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดประชุมเสริมศักยภาพอสม ในการทำหน้าที่หมอคนที่หนึ่ง และยกระดับสู่การเป็นสมาร์ทอสม โดยมีนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์ธเรศ กฤษณรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงและภาคีเครือข่ายอสมเข้าร่วมประชุม ดร.สาธิตกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพการจัดการสุขภาพชุมชนเพื่อการพึ่งตนเองด้านสุขภาพโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านขึ้นภายใต้แนวคิดหมอคนที่หนึ่งที่พึ่งชุมชนคนรักสุขภาพเพื่อสนับสนุนและเสริมศักยภาพอสม ในการทำหน้าที่เป็นหมอคนที่หนึ่งและยกระดับสู่การเป็นสมาร์ทอสมที่เข้มแข็งช่วยดูแลสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายสามกลุ่มได้แก่ หนึ่ง ผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สอง ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังและ สาม ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งด้านสุขภาพร่างกายจิตใจสังคมและสภาพแวดล้อม โดยให้อสมทำหน้าที่เป็นแกนนำสุขภาพโดยเป็นต้นแบบด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพในชุมชน และสนับสนุนความเข้มแข็งขององค์กรอสมให้มีศักยภาพและเป็นกลไกสนับสนุนการจัดการสุขภาพชุมชนเพื่อการพึ่งตนเองด้านสุขภาพอีกด้วยครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงของสาธารณสุขครับท่านสามารถติดตามรายการสบสคุยข่าวได้นะครับทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส ที วี ดอท ที วี ครับ สำหรับวันนี้ผมสารวัตรจุบศรีพร้อมทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ